สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปนะคะออเดอร์ผลไม้นะคะจากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่ได้สั่งจองไว้นะคะให้กับพ่อพายลันตานะคะ
ขอบคุณคุณพี่นะครับ คุณพี่ท่านแรกนะครับ เป็นคุณพี่ คุณพี่กวินนาคนะครับ
โอ้โห
คนที่สองนะครับ คุณพี่ประชานะครับ คุณพี่ท่านที่สามนะครับ คุณพี่สุชานาถนะครับ ก็เราก็จะมาทำนะครับ คลิปป้อนอาหารนะครับ มอบอาหารอร่อยอร่อยนะครับ ให้พ่อพายลันตาเรานะครับ เราก็จะมารวบรวมนะครับ รวบรวมให้พ่อพายลันตานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ
นี่นะคะเราเราทำกันให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ
นี่ครับ อันนี้เป็นตะกร้าแรกเนาะแม่เนาะ
ค่ะอันนี้เป็นตะกร้าแรกนะคะของพ่อพายลันตานะคะ
ตะ ตะกร้าที่หนึ่งนะครับ ตะกร้าที่สอง
อ่าตะกร้าที่สองนะคะ
ตะกร้าที่สาม
ตะกร้าที่สามค่ะ
ตะกร้าที่สี่
อ่าตะกร้าที่สี่นะคะ
ตะกร้าที่ห้า
แต่ละตะกร้านะคะเราใส่ให้เต็มนะคะ
ตะกร้าที่หก
ให้พ่อพายได้กินแบบจุกๆเลยนะคะ
ตะกร้าที่เจ็ด
สมน้ำสมเนื้อนะคะ
ตะกร้าที่แปด ตะกร้าที่เก้า
โอ้
ตะกร้าที่สิบ
วันนี้พ่อพายของเราก็จะได้กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะ
ตะกร้าที่สิบเอ็ด
ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่เอฟ
ตะกร้าที่สิบสอง
ซีทุกๆท่านนะคะที่อ่า
ตะกร้าที่สิบสาม
อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะเป็นการสั่งจองออเดอร์นะคะ
ตะกร้า ที่สิบสี่ ตะกร้าที่สิบห้า ตะกร้าที่สิบหกนะครับ ของคุณพี่ทั้งสามท่านท่านนะครับ ฐานโทษนะครับ คุณพี่ทั้งสามท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ปวินนาถนะครับ คุณพี่สุชา สุชานาถนะครับ คุณพี่ประชานะครับ ก็เป็นคะแนนนะครับ แปดร้อยคะแนนนะครับ วันจอยได้รวบรวมให้ครบแล้วนะครับ
ค่ะโอ้โห
อันนี้ก็จะ
พี่ๆไก่ก็อยากมีส่วนร่วมนะคะก็อยากจะกินเหมือนกันนะคะ
จะนำไปให้พ่อพายลันตาเรานะครับ วันจอยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่
ค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะก็
มอบคะแนนนะครับ มอบอาหารอร่อยๆนะครับ ให้พ่อพายของเรานะครับ เพราะว่าพ่อพายของเราอย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับว่านิสัยอุปนิสัยเป็นยังไงครับผม แต่เราวันนี้เราก็มีโอกาสได้นำผลไม้อร่อยๆครับไปให้พ่อพายครับผม
นี่นะคะผลไม้นะคะ
ครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่กวินนาถนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่รวมเป็นกำลังใจกับควานจอยนะครับผม เราก็จะ เตรียมผลไม้อีก หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ของคุณพี่ ตุ๊กตานะครับ ไปให้
ค่ะ
น้องปอมแปมและคุณพี่ใบเฟิร์นที่สั่งจองก่อนหน้านี้ไว้นะครับ แต่ควานจอยยังไม่ได้ ทำออเดอร์ให้นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสนะครับทำออเดอร์จัดผลไม้ให้ครับผม
นี่ก็จะเป็นออเดอร์ต่อไปนะคะของคุณพี่ตุ๊กตานะคะ หนูรัตก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้สั่งจองออเดอร์ผลไม้นะคะ แบบยุค New Normal นะคะ ในยุคของโควิดให้พี่ๆช้างและน้องช้างนะคะ ได้รับประทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้
เดี๋ยวเราก็จะไป
พี่ๆ FC นะคะ ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ของพี่ตุ๊กตานะคะ ยี่สิบ ตะกร้านะคะ
ออเดอร์ที่สองครับผม
อันนี้จะเป็นของพี่ใบเฟิร์นนะคะ กับน้องปอมแปมนะคะ ตามความประสงค์ที่พี่ตุ๊กตาได้สั่งออเดอร์มานะคะ เราก็จัดเตรียมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ก็จะนับเป็นเชือกละนะครับ เชือกละสิบตะกร้าเลยนะครับ
ค่ะ เราจะให้น้องๆได้กินเท่าๆกันนะคะ
สอง สาม
สาม
สี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้า
สิบ โอ้โห แต่ละตะกร้านะคะ ใส่จุกๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สิบแล้วนะครับ หนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ
ค่ะออเดอร์ของพี่ตุ๊กตา
ต้อง กราบขอบพระคุณคุณพี่ตุ๊กตามากๆครับผม
ก็ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปมอบอาหารอร่อยๆนะครับ ให้น้องช้างกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่ใบเฟิร์นกับน้องปอมแปมเลยนะคะ ถือไปเลยค่ะควานจอย นี่นะคะ เราก็
นี่ก็จะเป็นออเดอร์ของคุณพี่ตุ๊กตานะครับผม
เอามาให้น้องปอมแปมแล้วนะคะ เอามาให้ถึงที่เลยนะคะ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคน
วันนี้ฝนก็จะตกอีกแล้วนะคะ
เราก็จะเอาไปให้พี่ใบเฟิร์นต่อเลยครับผม
อ่า ส่วนด้านนี้นะคะ ควานจอยก็เอาไปให้พี่ใบเฟิร์นนะคะ ฟ้าก็ร้องนะคะ ทุกคนค่ะ ลมก็แรงนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห พี่ใบเฟิร์นของเรากินคำใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โห พี่ตุ๊กตาเห็นแล้วต้องอิ่มอกอิ่มใจนะคะ ที่เห็นน้องน้องช้างได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ตุ๊กตามากๆนะคะ และก็ขอขอบพระคุณพี่กวินนาถนะคะ แล้วก็
พี่สุชานาถครับ
พี่สุชานาถนะคะ
และก็พี่ประชากรครับผม
และพี่ประชากรนะคะ ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ
สั่งเป็น pre-order มานะครับ
ที่ได้สั่งจองเป็น pre-order มาให้ควานจ่อยนะคะ ได้จัดเตรียมให้น้องๆนะคะ วันนี้เราก็ได้จัดเตรียมให้น้องเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เมื่อสักครู่อ่ะอาจจะมีพูดติดขัดนะคะ เพราะว่าเมื่อเห็นแสงไฟนะคะ เห็นแสงฟ้าแลบนะคะ โอ้โห อาจ
เดี๋ยวก็จะนำไปให้นะครับ
จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหน่อยนะคะ แสงอาจจะไม่สว่างนะคะ เพราะว่าบรรยากาศนะคะ เริ่มที่จะไม่เป็นใจแล้วนะคะ ฝนฟ้าจะเริ่มมาแล้วนะคะ โห ดูแววตาพี่ใบเฟิร์นนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะคะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะนำไปให้พ่อพายต่อเลย
อ่า เดี๋ยวจะเอาออเดอร์ให้พ่อพายต่อนะคะ เดี๋ยวควานจอยไปเอาออเดอร์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้
อ่า ต่อ
พ่อไหวกำลังไปเอาอาหารให้พายลันตานะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ผม FC ใจดีนะครับ FC ใจบุญทุกท่านนะครับ ผมที่อุดหนุนช่วยซื้ออาหารให้พายลันตาเรานะครับ ผมจะได้ เป็นบุญครับเลี้ยงสัตว์ใหญ่สัตว์โตจะมีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับ
โอ้ก็ขอให้พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ ถูกหวยถูกรางวัลนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
ความร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ อ่า เราก็จะเทกันเลยนะคะ อาหารในส่วนของพ่อพายลันตานะคะ
ครับผมเตรียมนะครับเอาเทเลยครับ ปึ๊บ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 
เราเทใส่ตะกร้าให้พ่อพายได้กินง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวค่อยเติมนะครับ
แล้วค่อยเติมนะคะ
เอานะ เอาพ่อพาย ถอยก่อนเร็วถอยก่อนถอยก่อนถอยไปขึ้นไป ถอยเร็ว ถอยอีก ถอยอีกถอยไป ถอยอีกถอยถอยไป อ่าเอาครับผมมาดูใกล้มาที่นี่มา
เอาแล้ว
มาเลย มาครับมา มาเลยเออ ดูครับผม
เหมือนรู้นะคะ
ครับเขาจะถอยก่อนนะครับ
กางหูใส่ใหญ่เลยนะคะ โอ้โหสัมผัสแรกนะ
เออ
ว้าว
อื
อืมคำแรกกรอบหวานอร่อย
ม
หวานมัน
ค่อยกินก็ได้เดี๋ยวมีให้กินเรื่อยๆ
ดูนะคะ คำใหญ่มากเลยนะคะ
งานนี้ก็แล้วมากินสักครั้งนะครับ ของอร่อยอร่อยอย่างนี้ครับผม้
โอ เฮ้ยมันคือแสบแต่ว่า โอ้เอามาแต่ไสนี่ โอ้ได้กินซุมื้อคือสิดีเนาะ
ใจบุญเอฟ ซี ใจบุญนะครับ น่ารัก
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่พ่อพายกินนะคะ สังเกตที่ หูพ่อพายนะคะ กลาง เหมือนถูกใจนะคะ โอ้โห กระพือแบบนี้แสดงว่าอร่อยถูกใจนะคะ หวานหอมอร่อยนะคะ กรอบมันนะคะ โอ้โห ดูท่าทางเขานะคะ สุดยอดเลยนะคะ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากจะสั่งผลไม้เป็น pre-order นะคะ ให้พ่อพายลันตาก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ ติดต่อได้ที่ควานจ่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นออเดอร์ให้เลยนะคะ สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่ไม่มีเวลาเนาะดูไลฟ์สด แต่ว่าอยากจะให้อาหารพ่อพายลันตานะคะ ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ที่หลังไมค์นะคะ ติดต่อมาที่ควานจ่อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูรัตจะปักหมุดไว้ที่ อ่า เม้นด้านล่างให้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ อ่า อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ที่สั่งเป็น pre-order มานะคะ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรง อ่า มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ โอ้โห ดูพ่อพายนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เวลาเขาจ้วงนะคะ อือหือ ตอนนี้ฝนเริ่มปรอยแล้วนะคะ หนูรัตก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฟ้าเริ่ม แลบนะคะ สายล่อฟ้าเนาะ เพราะว่าฟ้าร้องแรงก็กลัวนะคะ เพราะว่า มันเคยมีปรากฏการณ์นะคะ หนูรัตก็ไม่อยากจะเสี่ยงก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง และก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เราจะให้พ่อพายกินไปจนกว่าจะหมดค่ะ สวัสดีค่ะ